เดี๋ยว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 ใจเย็นนิดหนึ่งครับ ใจเย็นนิดหนึ่งครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเราครับเนี่ย โอ้ วันนี้เพิ่งไปเห็น เพจหนึ่งที่แจ้งว่าขาย เม็ดกล้วยฟลอริด้า หยุดเลยนะครับ หยุดก่อนเลยนะครับ ฟลอริด้าไม่มีเม็ดนะครับ กล้วยฟลอริด้าไม่มีเม็ดนะครับ อย่าโดนแหกตานะครับ ใครสั่งไว้อะ ผมเห็นไปเม้นกัน 300-400 ข้อความ ฟลอริด้านะครับจำไว้เลยฟลอริด้าไม่มีเม็ด หลักการที่จะขยายพันธุ์เขาได้หนึ่งเลยต้องหน่อครับ นะ ย้ำนะครับ กล้วยด่างฟลอริด้าขยายพันธุ์ด้วยหน่อ เมล็ดไม่มีนะครับ ไม่ใช่กล้วยตานี นะครับ อย่ามั่วนะครับ เจ็บตัวนะครับ ถ้าอยากได้กล้วยฟลอริด้าคุณ ต้องซื้อหน่อ นะครับ ต่อให้เขาจะออกมามีผลมีลูกแบบนี้ก็ตามเนี่ย จริงๆอ่ะเขามีลูกครับ เขามีลูกเขามีหวี แต่มันไม่มีเม็ดนะครับ ถ้าอยากได้ต้องหาซื้อแบบที่มีหน่อ โอเคไหม อย่าอยากได้จน หูตามัวนะครับ มีสตินะครับ ต้องมีสตินะครับ นิดหนึ่งนะ กล้วยฟลอริด้าขยายพันธุ์ด้วยหน่อ เม็ดไม่มี นะครับ ถ้าจะอีกเวอร์ชันหนึ่งต้องอาศัยห้องแลบก็คือการปั่นนะครับ แล้วก็เพาะเนื้อเยื่อ เพียงแต่ว่าการขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้เนี่ย เพจกล้วยบางกลุ่มเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าให้โพสต์สวยงาม ให้โพสต์อวด แต่ห้ามโพสต์ขาย เขาไม่ส่งเสริมให้ขายกล้วยที่เกิดจากการเพาะเนื้อเยื่อนะครับ อันนี้เฉพาะบางกลุ่มนะ บางกลุ่มนะครับ บางกลุ่มเขาก็ซื้อขายกัน แต่ถ้ามือใหม่มาได้ยินคลิปพี่เลเนี่ย คุณช่วยแชร์ให้หน่อยนะ หรือกดติดตามผมหน่อย นะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่จะได้รู้ว่า กล้วยที่เกิดจากการปั่นเนื้อเยื่อเนี่ย หรือเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยมันขายได้ครับ ราคามันถูก ถ้าคุณอยากซื้อคุณซื้อได้ครับ แต่คุณต้องยอมรับสภาพความแข็งแรงของมัน คุณอาจจะเลี้ยงได้สักระยะหนึ่งนะครับ สักระยะหนึ่ง แล้วเขาอาจจะไม่ไปต่อ แต่โอเค ถ้าคุณมีวิธีการเลี้ยงดูที่ดี หรือว่า ใช้ฝีมือในการเลี้ยงดูโอเคเขาอาจจะโตออกหน่อให้ก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่การยอมรับความเสี่ยงว่า ใครจะยอมรับความเสี่ยงเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง นะครับแต่โดยทั่วไปผมบอกเลย เวลาคุณลงทุนเนี่ยผมอยากให้คุณ เอาความชัวร์ แล้วสิ่งที่มันจะขจัดความเสี่ยงหรือทำให้เกิดความชัวร์ได้หนึ่ง คุณก็ไปซื้อกับสวนที่ไว้ใจได้ นะครับ เนาะ สองคุณก็ลองดูเพจที่เขารีวิวหรือเขา ดูมั่นคงอ่ะ คุณพอดูออกเนาะระหว่างเพจหลอกกับเพจที่เขามีการรีวิวหรือมีกลุ่มที่ สร้างเครดิตสร้างความเชื่อถือได้คุณดูออกใช่ไหมครับนั่นแหละคุณไปซื้อจากตรงนั้น เฮ้ยพี่ราคามันแพงทำไงอ่ะก็นี่ไงครับผมถึงบอกว่าราคาเนี่ยมันช่วยทำให้คุณลดความเสี่ยงจากการโดนหลอกได้ ถ้าเห็นแก่ของถูก คุณก็อาจจะต้องตกเป็น เครื่องมือหรือ ตกเป็นเหยื่อ ของคนที่ หลอกขายเม็ดกล้วยฟลอริด้าไง ผมถึงต้องรีบวิ่งมาสวนหลานเนี่ย เพื่อที่จะมาทำคลิปให้พวกคุณว่าเฮ้ยมันไม่มีฟลอริด้าไม่มีเม็ดมันขยายพันธุ์ด้วยเม็ดไม่ได้500 1,000ที่คุณซื้อมาคุณก็โดนไง คุณก็โดนไง ผมก็ไม่อยากมีอคติกับ กลุ่มคนกลุ่มพวกนั้นแต่ว่าคุณต้องเอาความรู้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันตัวเอง นะ โอเค ย้ำให้เพื่อนๆรู้อีกรอบหนึ่งนะครับกล้วยฟลอริด้า ไม่มีเม็ดนะอย่าไปหลงนะครับอย่าไปหลงประเด็นอย่าไปหลงคนที่เขามาบอกว่า ขยายพันธุ์ด้วยเม็ดหรือเมล็ดนะครับกล้วยฟลอริด้าไม่มี วิธีที่จะขยายพันธุ์ได้คือขยายด้วยหน่อนะครับหรือไม่งั้นก็ต้องเข้าแลบแล้วล่ะก็คือไปเพาะเนื้อเยื่อนะครับเพาะเนื้อเยื่อแต่บางกลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำด้วยเหตุผลที่ว่า โอกาสรอดเนี่ย ค่อนข้างน้อยแต่ถ้าใครฝีมือดีนะครับแล้วก็ยอมรับในเรื่องของราคาที่มันถูกคุณซื้อไปเลยเนาะแล้วฟลอริดาเนี่ยเขาค่อนข้างโตช้าเนื่องจากสังเกตเห็นสีใบไหมครับมันก็จะมีสีขาวด้วยส่วนหนึ่งการให้ลูกก็ไม่ได้ดกอะไร ดังนั้นเขาถึงมีราคาแพง นะครับอย่าหลงประเด็นนะ ฟลอริดาไม่มีเม็ดนะครับ กล้วยฟลอริดาขยายพันธุ์ด้วยหน่อ นะครับ ด้วยหน่อ อันนี้ต้นแม่ที่เขาให้ลูกไปแล้วนะครับ ก็ฟันทิ้งไป หน่อยังเหลืออีกน่าจะเยอะอยู่ครับ ฟลอริด้าโตยากให้หน่อยากแต่เวลาให้ ก็เป็นโขลงเหมือนกันครับ ตอนนี้ที่เคยถามหลานเนี่ยอายุเขาน่าจะประมาณ 9 เดือน นี่ฮะ คุณลงดินไว้เนี่ย9 เดือนต้นก็จะคงประมาณไซส์นี้ครับ เวลาตกลูกมาหน่อเขาก็จะออกมาทะลุแบบนี้เลยนะ ย้ำนะครับย้ำนะอย่าตกเป็นเครื่องมือนะครับ ความอยากได้ทำให้คนตาบอดเนี่ย ฟลอริด้าไม่มีเม็ดย้ำอีกครั้งสุดท้าย ฝากกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆในกลุ่มเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับช่องจเร รีแลค ขอบคุณครับบ๊ายบาย